<laughs> จึง นะทำเสื้อนี้ออกมาให้ดูเล่นๆครับท่าน Human Care แปลว่าต่อไปนี้มนุษย์จะต้องได้รับ การดูแลรักษาแล้วนะ โดยอะไรเอ่ย วิทยาศาสตร์การแพทย์ สั่งสมมากี่ร้อยปีครับ อย่างน้อยก็สองร้อยอย่างน้อยสองร้อยปีนี่นะ สองร้อยห้าสิบปีครับท่าน มาถึงวันนี้ อะไรเกิดขึ้นครับ ไม่กิน ไม่ทา แล้วก็ไม่ฉีด เห็นยัง ลุงหงอก Pure Energy ชัดไหมครับ <laughs> ยังมีอีกนะข้างล่าง ยังมีนะจ๊ะ Pure Energy เกินร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ มากกว่าร้อยเปอร์เซ็นต์นะ ลุงหงอกกิ๊กก๊อก แถมยังมีด้วยนะ TikTok Family ต่างหากโอ้โห อะไรมันจะปานนันนาย <laughs> มันถึงเวลาครับท่าน ก็ถือโอกาสขอบคุณ ขอบคุณใครรู้ไหม ขอบคุณทั้งหมดทั้งมวลกันแล้วกัน ที่อยู่หน้าจอที่เคารพ เอามีกี่ไซส์ทีนี้ครับ มี S มี M มี L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล นะ ลุงใส่นี่เบอร์อะไรเนี่ยเบอร์ L ครับท่าน เบอร์ L น้ำหนักห้าสิบ สาม ห้าสิบห้ากิโล สูงร้อยหกสิบสาม หกสิบสี่ ใส่เบอร์ L ออกข้างได้แค่นี้ครับ รวมทั้งพุงด้วยนะเนี่ย <laughs> ไปไหม ประมาณสองนิ้ว ข้างละสองนิ้วฟุต ไหวไหมครับ มีอย่างนี้ด้วยนะ อ่านดูก่อน ไม่ซื้อไม่ขาย อยากให้ใช้ดู ต้นทุนจุดจุดจุด โตแล้วคิดเอง <laughs> ไม่ซื้อไม่ขายด้วยเออ มันก็อยู่นิ่งๆทางนั้นไหนมันไม่ไปไหน เอาไว้กองอยู่ข้างหลังเนี่ย ก็ทำมาทั้งหมด สองร้อยชิ้นนะครับ แบ่งพิเศษไป แขนยาวอยู่สิบตัว